เอาเลยครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Ravenous Devils เนี่ยครับซึ่งเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่เรานะครับจะมาบริหารนะครับร้านค้าของเรานั่นเอง ซึ่งร้านค้านี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 2 ร้านด้วยกันนั่นก็คือร้านตัดเย็บเสื้อผ้ากับร้านขายอาหาร ซึ่งถามว่าเราจะดูอะไรยังไงไม่ต้องกังวลครับผมเพราะว่าเรามี 2 คนนี้เนี่ยก็คือสามีภรรยานั่นเอง ซึ่งสามีเนี่ยก็จะเปิดร้านตัดเย็บเสื้อผ้า ส่วนภรรยานะครับก็จะรับหน้าที่นะครับเป็นการ อะไรล่ะ <laughs> เป็นแม่ค้านะครับในการขายอาหารนะครับผม ซึ่งร้านนี้เนี่ยครับมันไม่ธรรมดาครับผมเพราะว่ามันมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่ เรียกว่าไงดีอะก็เอาเป็นว่ารอดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนทั้งหมดกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่าเกมนี้เป็นยังไงแล้วมันพิเศษตรงไหน
I barely slept while we were on the train.
ผมแทบไม่ได้นอนตอนที่เราอยู่บน รถไฟ
My thoughts kept me awake with a burning fever to see our new home.
ความ คิดทำให้ผมตื่นตลอดเวลาด้วยความ ร้อนรุ่มที่จะได้เห็นบ้านใหม่ของเรา
My wife Hildred and I decided to move suddenly.
ภรรยาของผม ฮิลเดรด และผมได้ตัดสินใจย้ายบ้านกัน อย่างรวดเร็ว
She hurriedly packed our luggage,
เธอรีบจัดกระเป๋าเดินทาง ของเรา
taking only what was strictly necessary.
เอามาแต่สิ่งที่จำเป็น
We cut a good deal buying this place near the river,
เราเจอข้อเสนอราคาดีแล้วมาซื้อที่นี่ใกล้
which had previously been owned
แม่น้ำ ซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นของช่างตัดผมชื่อดังในเมืองนี้
by a well-known barber in the town.
This house is surprisingly large.
บ้านหลังนี้ใหญ่จนน่าตกใจ
There's enough space on the ground floor to turn it into a beautiful pub,
ชั้น ล่างยังมีว่างอีกนะ เปลี่ยนมันให้กลายเป็นร้านที่สวยงาม
while downstairs in the basement there's already a large cozy kitchen.
อีกทั้งชั้นล่างใน ห้องใต้ดินมีครัว ขนาดใหญ่แสนสบายอยู่ด้วย
I can't wait to get to know my new customers.
ฉันแทบ รอไม่ไหวที่จะได้รู้จักลูกค้าคนใหม่ของฉัน
I've always enjoyed watching people eating the meals I've cooked for them lovingly.
ฉันมีความสุขทุกครั้ง กินอาหารที่ฉันทำเพื่อพวกเขาด้วยความรัก
My husband, Percival, has cleaned the first floor and set his room up for business.
สามีของฉันเพอร์ซิวาล ได้ทำความ สะอาดข้างบน และจัดร้าน
A fancy tailor shop.
ร้านของเขาคือร้านเสื้อแฟนตาซี
Oh, it won't be long before we see the women from the local district showing off the beautiful outfits he has made for them.
อีกไม่ นานก่อนที่เรา จะได้เห็น
We are going to bring home the gold with our business.
อ่านไม่ทัน แล้วเนี่ย เอาเป็นว่า
You may wonder what the secret behind our success is.
สองผัวเมียคู่นี้นะครับเขา มาเปิดร้านใน เมืองเมืองหนึ่งนะครับ
Our loyal clients, obviously.
แล้วก็ สองคน เนี้ย
Fantastic people.
ผัวเมียคู่นี้ไม่ ธรรมดาแน่นอนนะครับ
I feel kind of sorry about killing them. We have decided to use an unusual ingredient in our specialties.
ผัวตัดเย็บเสื้อผ้านะ
As a result of the insanely high meat prices, due to sheer hunger,
ครับฆ่าคนแล้วเอา คน ตายเนี่ยไปให้เมียแล้วให้เมียเนี่ยมันสับ แขนขามาทำอาหารนะครับ
or simply because it tastes so delicious.
แล้วก็เอามาขาย
Human flesh is highly appreciated.
ซึ่งเนื้อมนุษย์เนี่ยเป็นเนื้ออะไรที่มันแบบอร่อย
We do not know the reason why,
มากๆ
and we don't really care.
Ah, but don't worry.
แต่อย่ากังวลเลย
We don't waste anything.
เราไม่ทำให้ทุกอย่างเสียเปล่า
Even their clothes are cleverly reused by Percival.
แม้แต่เสื้อผ้าของพวกเขาก็ถูกนำกลับไปใช้โดยเพอร์ซิ วาล
They just need a little patching up and then they are ready for sale again.
ต้อง ตัดเย็บสักเล็กน้อย และจากนั้นมันก็พร้อมที่วางขายอีกครั้ง
At full price, of course.
แน่นอนว่าขายได้เต็มราคาแน่นอน
<laughs> We are working so damn hard to do things right
พวกเราทำ งานกันอย่าง หนักเพื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง
and earn as much money as we can.
และหาเงินมากที่สุดที่เราจะทำได้ ก็คือผัวฆ่าส่งศพให้เมีย ให้เมียทำอาหาร เอาเศษผ้าคนตายมาเย็บและขาย เอากำไร เมียเอาเนื้อคนนะครับมา ทำอาหารแล้วก็เอามาขายได้กำไรนะครับ เนื้อของเราใกล้หมดแล้ว คนในเมืองนี้มันก็เหมือนกับฝูงหมาหิวโซ อย่างน้อยการย้ายมาที่นี่ก็เป็นทางเลือกที่เหมาะแล้วล่ะ เราจะต้องรวยแน่นอน เอ้ยอย่าใจร้อนไปที่รัก เราต้องอยู่แบบเงียบๆไว้และตั้งใจทำงานให้มาก คุณก็รู้ดีว่าเราต้องเสี่ยงมากแค่ไหน ใช่ ฉันรู้ คุณไม่จำเป็นต้องตอกย้ำหรอกนะ โยนศพนี้ลงไปในครัวซะสิ เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง เอาละมาจัดการศพที่น่าสงสารนี่กัน ไม่นานหลังฉันคงได้หักแน่ๆ ก็คือเราก็ต้องแบกศพนี้เนี่ยไป ใส่อะไรอะ ใส่ประตูนี่เหรอ ใส่กล่อง ประตูกล ใส่ประตูกลลงไปนะครับหย่อนมันลงไป หลังหักอะ ในที่สุดเนื้อสดใหม่ ประตูกลทำงานได้ยอดเยี่ยม ได้เวลาตุ๋นเนื้อบดแล้ว เครื่องบดเนื้ออันใหม่เหมาะมากสำหรับเหยื่อตัวโตๆ มาจัดการศพนี้กันเถอะ หยิบศพมันขึ้นมา ตอนนี้ได้เวลาบดเนื้อแล้ว เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวแบบ บริหารจัดการนะครับ
Clean this from time to time.
โอ้โห หมุนกันอย่างนี้เลยอ่ะ สำหรับใครที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ควรที่จะมีผู้ปกครองมารับชมด้วยนะครับ ฉันน่าจะต้องเปิดดูหนังสือสูตรอาหารของคุณย่าแล้วล่ะ น่าจะเพิ่มเมนูอื่นได้ในอีกอนาคต พาย ทำพายอย่างนั้นเหรอ หยิบเนื้อมันมา หยิบเนื้อ ใส่ถาด แล้วก็ หยิบ แป้ง โปะกับเนื้อ และหยิบทั้งสองชิ้น เข้ากองไฟ
Bake.
หรือว่าเราน่าจะซื้อเตาอบอีก2เตา แต่ดูถ้าต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ คือเกมนี้นะครับต้องขอบอกกันนะว่าเกมนี้มันไม่มีซับไทยนะครับ มันไม่มี ภาษาไทยนะครับ ซึ่ง ที่มีภาษาไทยก็คือผมโหลด mod นะครับสำหรับใครที่อยากจะโหลด mod ภาษาไทยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะเป็น เพจของ Noob Translator นะภายเนื้อสุกเหลืองอร่ามแล้วได้เวลาเอามันออกจากเตา โอเค หยิบมา หยิบพายสุดแสนจะอร่อย
Smells so good.
ฉันวางอาหารว่างเปล่า เอามาใส่ที่ชั้นจัดโชว์โซนอาหาร เขาต้องทำความสะอาดคราบสกปรกบนพื้นก่อนอะนะ เฮ้ยเลือดนองเต็มไปหมด ฉันต้องทำความสะอาดเลือดพวกนี้ ห้ามให้ใครเข้ามาที่นี่เด็ดขาดจนกว่าจะทำความสะอาดเลือดบนพื้นจนหมด โอ้โหร้านตัดเย็บเสื้อผ้ามีไม้ถูพื้นอยู่ด้วย โคตรผิดปกติเสื้อผ้าที่ฉันเอามาจากศพก่อนหน้านี้หุ่นแสดงชุดที่หน้าร้านยังไม่ได้สวมชุดเลย ฉันสามารถตัดเย็บเสื้อผ้าที่ขโมยมาบางส่วนและนำมันไปขายต่อได้ แน่นอนว่าได้ราคาที่แพงมากๆไม่เสียเปล่าและก็ไม่ต้องลงทุนอีกด้วย เฮ้ยดีไปไอ้เหี้ย เนี่ยจะเป็นร้านเล็กๆแต่ผมคือผู้เชี่ยวชาญ หยิบผ้า จากกองผ้า ไปใส่เครื่องจักรเย็บผ้า มันคงทำได้ไม่ได้เร็วมากแต่ผมรอได้นะ การประสานงานและความร่วมมือคือหัวใจของธุรกิจของเรา ฉันควรปรับเวลาทำงานให้ตรงกับความต้องการของ ฮิลเดรด ในที่สุดชุดก็พร้อมแล้ว หยิบชุดมา สวมกับชุด เอ้ยหุ่นแสดงชุด
This is a masterpiece.
ว้าวช่วยเป็นชุดที่น่าสวยงามจริงๆ เอาละเรามาเปิดร้านกันดีกว่านะ แล้วลูกค้าผู้น่ารักเชิญเข้ามาข้างในได้เลยค่ะ เอาสิ่งที่คุณต้องการไปได้เลยนะคะ โชคดีที่ฉันเติมอาหารไว้เต็มชั้นวางบนโต๊ะไม่งั้นพวกเขาคงต้องรอฉันทำอาหารนานแน่ๆ อาหารทุกเมนูมีราคาที่ต่างกันยังไงฉันก็คงเอามาแจกฟรีไม่ได้หรอกนะ ฉันทำเครื่องหมายให้ต่างจากเมนูอื่นในหนังสือสูตรอาหาร พวกเขาจะยอมจ่ายสำหรับอาหารมื้ออร่อยของฉันแน่ๆโอ้ดูเหมือนว่าใครบางคนกำลังมองหาชุดใหม่นะ คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่างานและสไตล์ของคุณจะเป็นที่ชื่นชมของผู้คนหรือเปล่า แต่บอกไว้ว่าต้องทำให้ดีที่สุด เราไม่ต้องการให้มีคำวิจารณ์แย่ๆแพร่ออกไป ผมมีนัดที่ต้องรีบไปผมต้องวัดตัวลูกค้า รอลูกค้าเข้าร้านโอเค เราแค่รอลูกค้าเข้าร้านสินะ สวัสดีครับคุณลุง เอ้ยพ่อหนุ่มช่วยมาวัด ส่วนอกกับส่วนแขนให้ลุงหน่อยได้เลยครับคุณลุง เดี๋ยวผมวัดให้นะครับ เอาละเมื่อไม่มีใครก็กระซวก กระซวก นั่นแหละ เอาละ ฮะเศษผ้าพวกนี้ผมขอแล้วกันนะคุณลุง เอาละ ที่รักจ๋าเดี๋ยวผมจะส่งเนื้อสุดแสนที่จะอร่อยไปให้นะ อ่ะเอาไปเลยที่รัก เอาละ เราจะทำความสะอาดกัน ต้องเตือนตัวเองเสมอ มันทำความสะอาดทุกครั้งเมื่อฆ่าศพนะ ได้เลยจัดไปหยิบศพอันนี้มา ใส่อันนี้ แล้วก็เอาเศษผ้า นะครับ มาใส่จักร
Time.
แล้วก็บดเนื้อนะครับสำหรับใครที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับขอเตือนไว้ก่อนนะ เกมนี้เป็นแค่เกมนะครับอย่าเอาไปใช้ในชีวิตจริงอันขาด โอเคใส่จานเข้าไป เนี่ยเดี๋ยวเราเอาเสื้อนะไปใส่บนชุด ใส่บนชุดอะไรใส่บนหุ่น
This is a masterpiece.
เอาเราสวัสดีครับคุณลูกค้า สวัสดีครับคุณลูกค้าต้องการวัดส่วนไหนครับผมกระซวก ผมหวังว่าคุณลูกค้าคนนี้เขาคงจะไม่เข้ามานะ คุณนายผมขอเสื้อด้วยนะ เอาละที่รักจ๋า เอาเนื้อทั้ง เอาวัตถุดิบ
As fast as I can.
เอาวัตถุดิบเนี่ยมาใส่เตาอบแล้วก็เอาอันนี้ยัด
Now.
Moving there.
เข้าไปประตูกลนะครับ โอเคตอนนี้ลูกค้ารออยู่ ลงไปเลยที เอาละเนื้อสดใหม่มาแล้วเดี๋ยวเราเอาอันนี้ระวังรอ เอาอันนี้ เช็ดกัน เข้านี่มา เฮ้ยลูกค้ามา2คนแล้วเฮ้ยเกินไปไหม บริหารไม่ทันแล้วเนี่ย
What will be your
โอเคหมุนเสร็จยัง มานี่มานี่เร็ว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 ลูกค้ารออยู่ โหลูกค้ามา2คนแล้วเฮ้ย เฮ้ยลูกค้ามา3คนแล้วเฮ้ยมาเยอะเกินปุยมุย มาเยอะเกินปุยมุย โหมาเยอะเกินไปละมาเยอะเกิน ไป
This is a masterpiece.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มาเยอะเกินไปมานี่มานี่ ไม่มีชุดสินะเดี๋ยวรอสักครู่นะคุณลูกค้าตอนนี้เขาเป็นเหยื่อของเรานะเขาไม่สามารถจะหนีไปไหนได้ฉะนั้นเราจะให้ ภรรยาของเรานะลงมาทำกับข้าวรอ กระซวก กระซวก โอเค อ่ะหยิบศพมันเข้ามา อันนี้ใส่ถาด อันนี้หยิบใส่ประตูก้น ลงไปเลยเราจะเสียลูกค้าคนนี้ก็ได้นะแต่ผมว่าเดี๋ยวผมใส่โหมันก็รีบหยอดลงไปหน่อยเฮ้ย อ่ะใส่แป้ง เช็ดก่อน เสียไปเลยก็ได้คนเนี้ยลูกค้าเนี่ย เอาเสื้อผ้าเนี่ยไปใส่กับหุ่นรองชุด
I like this.
โอเค จากนั้นเอาอันนี้มา ใส่ที่เตาอบ จากนั้นก็
Right.
มาตรงนี้เลย มาตัดเย็บเสื้อผ้ารอ ให้มันเย็บเสื้อผ้ารอเลยแล้วกัน เอารายเหยื่อของเรามาแล้วอีกหนึ่งราย สวัสดีครับคุณผู้หญิง กระซวก นั่นแหละ ตอนนี้ quest ของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ขาดอีก3ชิ้น เอาละเรามาวางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคเช็ดเลือด เช็ดรอยเลือด ให้หมดจะได้ ไม่เป็นข้อสงสัย ตอนนี้ขาดอีกชิ้นสุดท้ายครับผม มาเดี๋ยวเราเอาเสื้อไปวางไว้บนหุ่นก่อน อันนี้เดี๋ยวเราเอามายัดเข้าเครื่องบดรอเลย จะได้แบบเตรียม
A pie.
อย่างเดียวโอเคมา โอเคชายคนนี้เขามาซื้อก็น่าจะจบละ เนี่ย เฮ้ยเขาไม่ซื้อว่ะเขามาให้เราฆ่าถึงที่เลยเว้ยเฮ้ย ชายคนนี้เขารอดไปได้อย่างไร การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย ยังมีอะไรอีกมากมายที่เราจะต้องปรับปรุง ฉันเขียนรายการสิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อปรับปรุงธุรกิจของเราเอาไว้แล้ว ด้วยวิธีนี้เราจะให้บริการลูกค้าได้ราวกับร้านค้าที่น่าทึ่ง มาดูกันว่าเราปรับปรุงอะไรได้บ้าง อัปเกรด เนื้อสเต็ก เนื้อสเต็ก50เนื้อ ไส้กรอกหมู เหมือนกับเนื้อหมูแต่เป็นไส้กรอกมนุษย์ 35 บาท ยังไงดีล่ะ ถ้า ในครัวล่ะ แต่ว่าพวกเรื่องอาหารยังไม่ต้องเอาดีกว่า ในครัวโต๊ะเตรียมอาหาร 20 เตาอบ 40 ความเร็วในการอบคือ 20 20 40 เครื่องบดเนื้อ บดเนื้อได้มากขึ้นเหรอ ถ้าเราเอาโต๊ะเตรียมอาหารเอาโต๊ะเตรียมอาหารมาหน่อย แต่ก่อนที่เราจะเปิดร้าน เดี๋ยวเราขอจัดเตรียม อาหารสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้า อันนี้เดี๋ยวเราเย็บไว้รอเลย มาเอานี่ มาเอาเนื้อบด มาใส่จานนี้ ก็เท่ากับว่าอาหารของเรานะครับจะได้เยอะมากขึ้น เดี๋ยวรอพายให้เสร็จก่อน เดี๋ยวพอพายเสร็จจัดเข้าอันนี้ปั๊บ เสร็จปุ๊บเอานี้ใส่เข้ามาพายได้ชิ้นหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเปิดร้านกันเลย โอเคพายเสร็จแล้ว ขึ้นมาไว้นี่
Like this.
เดี๋ยวเราจะทำการเปิดร้านกันแล้วนะท่านผู้ชม จัดแจง ใส่ให้มันดูสวยงาม เลิศหรูอลังการรามกรรามเกียรติ์ เปิดร้านครับผม จังหวะนี้ทำการเปิดร้านพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราเอาเนื้อนี้มาใส่ถาด จัดเตรียมเสิร์ฟเราไว้ได้เลย แล้วก็เอาแป้งใส่กับถาด ผมว่าเดี๋ยวจะต้องซื้อหุ่น ลองชุดอีก ตัว2ตัว โอเค ตอนนี้เรามีถาดละ เอ้ยไม่ใช่เราได้พายมาละชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเราเอาชิ้นนี้วางไว้
People really like this.
โอเคแล้วเราก็เอาอันนี้เข้าเตาอบ นี่เห็นไหมเราก็จะ มีแบบเติมได้ตลอดปะโถ
Now I just wait.
ว้าวมีลูกค้าเข้ามาแล้วสวัสดีครับคุณลูกค้าเชิญเลือกได้ตามสบายเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาวัดส่วนอก ส่วนเอวก็สามารถที่จะเข้ามาในห้องนี้ได้เลยนะฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวคุณลุงรอสักครู่นะ
As fast as I can.
โอเค เดี๋ยวผมเอาอันนี้พายมาไว้ข้างบนก่อน มา เอาเสื้อมาไว้หุ่น แล้วก็ กระซวกตาแก่คนนี้ นั่นแหละ ปาดคอ ไม่ได้ปาดคอดิ แทงเข้าคอไปหนึ่งสเต็ป ฉีกเศษผ้าครับผมมา แบกศพไว้ห้องนี้ อันนี้ทำอะไรเนี่ย ไปดิเอาอันนี้ไว้อันนี้ ใช้ ปิดประตูกล จากนั้นก็ทำความสะอาดเอาอันนี้เอาศพมา ตอนนี้เรายังมีพายเหลืออยู่ โอเคอันนี้โอเคโล่งแล้วเนาะ เดี๋ยวเรา เอาให้สามีมาเย็บผ้าก่อน แล้วก็เอาเมีย กูไม่เรียกสามีภรรยาแล้วกูเรียกผัวเมียเนี่ย
I should clean this from time.
แหละ มาหมุนให้หมดหมุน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  นั่นแหละ เติมให้ หมดเติม
It's really warm.
ให้ได้เร็วมากที่สุด ว่าเรานั้นจะคือร้านที่ดูสมบูรณ์แบบมากที่สุด ก็กระซวกไปดิฮะจับคอแทงเข้าหน้าผากแทงเข้าคอไปหนึ่งสเต็ป มา ฉีกเศษผ้าจังหวะนี้ ใส่จาน ลูกค้ายังไม่มานะ อันนี้ก็ใส่จานอีกรอบนึง นี่แล้วก็เอาไม้ถูพื้นมาถูจากนั้นก็เอาแป้งมาใส่กับเนื้อ นั่นแหละ เราก็เอา ให้ผัวมาเย็บผ้ารอจะได้ไม่ต้องเสียสต็อก จะได้แบบมีเติมได้ตลอด อ่ะยกศพมากูบอกเลยไอ้สองคนเนี้ยไอ้ผัวเมียนี่แม่งหลังหักแน่นอนอ่ะไอ้เหี้ยแบก ศพ
As fast as I
<laughs> ทั้งวัน เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะตอนนี้พายกำลังอบอยู่นะคะ พายร้อนๆกำลังมาเลย ใจเย็นๆนะฮะ ไม่รอแม่งละกระซวกแม่ง นี่ แทงเข้าไปเกมนี้เป็นเกมแนวบริหารนะบริหารจริงๆ <laughs> บริหารการฆ่าเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวเราเอาพายนี้มา ใส่นี้ โอเคแล้วก็เอาศพหย่อนลงไปประตูกลไป ผมว่าเดี๋ยวผมต้องอัปเกรดไอ้นี่แล้ววะไอ้พวกเสื้อเนี่ย เช็ด เราต้องล้างเลือดตลอดเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวจะเห็นเลือด มันไม่ใช่เลือดครับคุณลูกค้า มันคือสี ที่เขาเรียกว่าอะไรสีผสมอาหารครับคุณลูกค้า ฉันหวังว่าพวกลูกค้าจะมีความสุขกับการบริการของเรา และวิธีนี้ผู้คนจะบอกต่อกันและชื่อเสียงของร้านเราจะต้องเพิ่มขึ้นแค่นั้นยังไม่พอเราน่าจะซื้อเครื่องมือทำงานใหม่บ้างฉันแน่ใจว่าคนดังเท่าไหร่จะต้องมาที่ร้านของเราอย่างแน่นอน อะไรครับเนี่ย ออเดอร์ที่ดี13 260ชื่อเสียง อ่ะฮะออเดอร์แย่ลบ30วัตทำไมมันกำไร27โหได้มาเยอะอยู่ เดี๋ยวเราเอาเสื้อนะครับมาเย็บก่อนเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดระหว่างนี้ก็อัปเกรด ความเร็วในการ อะไรอะหุ่นแสดงชุดที่ขโมยมาเหรอ20 30 50เอาหุ่นแสดงชุดแล้วกัน เพราะว่า เราจะได้เยอะมากขึ้นเดี๋ยวเราบริหารเมียกัน ให้เมียมันทำอะไรเสร็จสรรพกัน <laughs> ตอนนี้ผัวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเหลือผ้าแค่ชิ้นเดียวเอง
A pie or a meatball?
เดี๋ยวคงต้องแบบว่าถ้าได้ตังค์เพิ่มอีกเดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่แหละแบบ ขโมยชุดได้แบบเยอะขึ้น โอเค เดี๋ยวเราเอาพายมาวางไว้ตรงนี้กัน จัดเตรียมไว้เผื่อพาย
Smells so good.
ชั้นบนหมด นะครับโอเค โอเค perfect มาเปิดร้านกันเลย
A letter just arrived.
จดหมายเพิ่งมาส่งเราเพิ่งจะย้ายเธออะไรวะเราเพิ่งจะย้ายมาไม่
We moved here not long ago. No one should know us.
นานมานี้
Who may have sent this?
ใครกันที่ ส่งมานี่
Did you tell anyone about our departure?
นี่คุณได้บอกใครไหมว่า
Silence! Let me read.
หุบปาก นะ ไหนให้ผมอ่านหน่อย
God!
พระเจ้า มีบางคนรู้ความลับของพวกเรา
Someone knows our secret.
เอาเลยครับ จดหมายว่ายังไงบ้าง ถ้าจะไม่ดีแล้ว เหมือนจะเป็นคำขู่นะ คนที่ส่งมาดูเหมือนว่าจะรู้เรื่องราวของพวกเราดี นี่มีคนแอบปลื้มพวกเราแล้วสินะ เราหนีไปไหนไม่ได้แล้วอีก โอ้ย เราหนีไปไหนไม่ได้อีกแล้วนะ ทุกสิ่งที่เรามีก็ใช้ไปกับร้านนี้หมดแล้วอ่ะ ผมก็ไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เหมือนกัน แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นปัญหานะ จากที่อ่านเขาน่าจะเป็นลูกค้าที่มีฐานะ เขาพูดถึงเรื่องราว เกี่ยวกับรางวัลตอบแทน มันดูไม่น่าไว้ใจเลยนะ เรามีทางเลือกไม่มาก แล้วไงอ่ะ เราจะทำยังไงกันดี ถ้าเป็นตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไร เราแค่เล่นเกมของเขาไป เขาจะติดต่อมาอีกแน่นอน ถ้าสิ่งที่เขียนในจดหมายนี้เป็นความจริง เราอาจจะมีอันตรายถึงชีวิต ถ้าเราหนีไปอะนะ ดูเหมือนเขาจะเป็นคนมีอำนาจในเมืองนี้ซะด้วย ดีแหละ ถ้าอย่างนั้น เหมือนว่าเราจะได้เงินจากสิ่งนี้นะ ต้องมีเรื่องให้ปวดหัวทุกวันนะสิ ผมต้องกลับไปทำงานแล้วล่ะ ฉันก็เหมือนกัน เอาเนี่ย คือตอนนี้นะครับ มีคนรู้เรื่องนะครับ เกี่ยวกับพวกเราเนี่ยครับ ก็คือมีคนรู้เรื่องเกี่ยวกับคู่สองคนนี้นะครับ ก็คือสามีภรรยา ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ จดหมายวะเนี่ย โรส ที่นับถือของฉัน ผมขอสารภาพเลยว่าการมาถึงของพวกคุณในเมืองนี้ทำให้ผมตื่นเต้นมาก ได้โปรดอย่าได้ตีความเนื้อหาในจดหมายนี้เป็นการคุกคามเลย แต่ขอให้คิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีเท่านั้น ผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ร้านของพวกคุณ ผมมักจะสงสัยว่าพวกคุณจัดการกับศพพวกนั้นอย่างไร แต่ไม่ว่ายังไงผมตัดสินใจที่จะติดต่อพวกคุณเพื่อขอความช่วยเหลือนะ แต่ก่อนที่ผมจะทำอย่างนั้น ผมขอรับรองกับคุณว่าความลับของพวกคุณปลอดภัยแน่นอน ถ้าหากคุณทำในสิ่งที่ผมขอ ผมมีรสนิยมรับประทานเนื้อมนุษย์มานานแล้วอ๋อไอ้นี่ก็ชอบกินเนื้อมนุษย์อย่างนั้นล่ะ ผมแน่ใจว่าพวกคุณจะไม่พบกับสิ่งที่ผมพูดนั้นน่าตกใจขออภัย <laughs> พูดผิด ผมแน่ใจว่าพวกคุณจะไม่พบว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นน่าตกใจเหมือนที่คนอื่นอาจคิด คุณไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าการทำแบบนี้มันเติมเต็มผมได้ยากแค่ไหน อย่างไรก็ตาม จากนี้ไปเมื่อมีพวกคุณอยู่ ผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆจะง่ายขึ้นสำหรับผม ผมจะคอยให้คำแนะนำเฉพาะกับพวกคุณสำหรับเหยื่อที่ผมต้องการลิ้มรสนั่นก็คือ เป้าหมายของผมนั้นช่วยลดประชากรให้กับชาวลอนดอนโดยเฉลี่ยด้วยนะ เมื่อเป้าหมายทั้งหมดถูกฆ่า คุณจะต้องเตรียมงานเลี้ยงและมื้ออาหารเสนอ เอ้ย ไม่ใช่เสนอสิ มื้ออาหารแสนอร่อยให้ผม มันจะต้องสมบูรณ์แบบเมื่องานของพวกคุณเสร็จสิ้น ผมมีรางวัลที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกคุณรออยู่ ผมขอแนะนำว่าพวกคุณอย่าได้คิดพยายามหนีเลย เพราะผมน่ะจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของพวกคุณอยู่ และรู้ไว้ว่าพวกคุณอยู่ที่ไหนตลอดเวลานอกจากนี้ คุณคิดว่าตำรวจท้องที่คงจะยินดีเป็นอย่างยิ่งกับการให้เบาะแสเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้คนโดยไม่ทราบสาเหตุในเมืองนี้ ผมจะส่งรายละเอียดเป้าหมายรายแรกให้พวกคุณเร็วๆนี้ ขอแสดงความนับถือ ก็คือชายคนคนนี้เนี่ยครับเขามีความต้องการที่จะกินเนื้อมนุษย์ ซึ่งเนื้อมนุษย์คนนี้เขาจะแบบแจ้งเบาะแสมาอีกทีหนึ่งว่าเขาจะเอารูปลักษณ์แบบไหน รู้สึกว่ามันจะมีชั้นบนด้วยเนี่ย
It's really warm.
อันนี้เป็นห้องอะไรวะเนี่ยห้องเปล่าๆไอ้ห้องนี้มันเอาไว้ทำอะไรเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันก็ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนทั้งหมดกันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับผม See ya.